เป็นคู่ของฉัน ถอนตัวบ่ได้ ในเมื่อหัวใจผูกพัน ต่างคนต่างก็สำคัญ แบ่งปันหาบ่ลงตัวเอ้า คันเป็นไปได้ ในใจอยากได้ ถูกต้องมาบ่ถูกต้อง แต่น้องก็คิดไป โทษ หนึ่งยิงสองชาย ทักไม่ลายจนอามืดมัว ให้สีว่าสัว กะสร้างรักเคือคืนมา เอาจังได้ดี โนกับความเอา บางนางเศร้า เฮ็ดคือเว้า กะยานคนสามันเป็นไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่า เพียงแต่คิดว่า ใน ใจ อยากได้สอง แมนบอพูดจะเอาผัวสองคนนั่นน่ะเท่าอยู่บ้านเอาให้มันหลอดก่อนเด้อ อันนี้ผัวจากคนแล้ว ผัวสี่โอ้ย สมพ่อกับเอลดีแล้วเนาะ <laughs> ได้สีอีหลีมันได้ได้สีอีหลีผัวสี่มันมา เอาจังได้ดี น้องกับความฮักเอาเอ้า บาง นางเศร้าเฮ็ดคือเว้ากะยานคนสามันเป็นไปบ่ได้บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลา น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่าเพียงแต่คิดว่า ใน ใจ อยากได้สองร้อย เอามาเป็นผู้ละร้อยนั่น ขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ๆด้วยนะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องขอบคุณเสียงประมือรางวัลน้ำใจที่ส่งมอบมาทุกๆบาททุกสตางค์ด้วยละกันนะคะ รางวัลน้ำใจนี่สีบอไซเด้อคุณแม่เด้อสิเก็บเอาไว้ มักบ้ารุ่นน้องโอเคจัดให้เลยแล้วนะคะมักบ้ารุ่นน้องเป็นส่วนผลงานเพลงสาสากันก่อนละกันนะก่อนก่อน ผลงานเพลงไหนที่ได้นำขึ้นมารอบที่แล้วยังไม่ได้จัดให้เดี๋ยวทยอยจัดให้ละกันนะคะซึ่งสอบเป็นผลงานเพลงใดก็ได้นำสั่งจองขึ้นมาเด้อพี่น้องเด้อ เออชมรมสาวผัวเผลอกันถาแน่เป็นอย่างละเนาะ ขอซื้อๆก็ได้ซื้อๆตัว ถ้าให้มายี่สิบบาทลัดคิวเลยมีบ่ เอาแม่ให้หนูแล้วเหรอคะขออภัยค่ะแม่ค่ะ <laughs> หนูเข้าใจผิดขออภัยค่ะคุณแม่เดี๋ยวจัดให้นะจ๊ะใจเย็นๆนะแม่นะอ่ะมักบารุ่นน้องก่อนอีกจากเพลงหนึ่งให้นักดนตรีได้พักก่อนให้หางเครื่องได้พักแน่จักหน่อย อ้าว พักไผกับว่าคือพักเบารุ่นน้องบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฒ่าอยู่บ้านก็เอาไปก่อนเด้อหาผัวรุ่นน้องหาเติม เฮ้ ช้าๆก็สายได้นะคะ ทีมงานเจ้าภาพอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้ ร้องได้ช่วยกันนะคะ บอกลาบอกไผ หัวใจมักเมารุ่นน้องได้เพียงจอบจอบมองมองหมายปองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายังเขาผ่านมาผ่านไปเมาน้ำจะคำยิ้มให้ หัวใจคือจังมีแหง อยากควงแขนอย่างเนอะสิพอมีว่าอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังเม็ดโล ใจน้องหักเกินขีดแอ อยากเป่าออกไปเผยใจว่าน้องแห่ กะติดที่ตรงตำแหน่งผู้เขาเบาบอกเลยอาซอยกันแล้ว ยานเด ยานตีว่าเอื้อยนี่เท่า ถ้าบอกไปว่าเขา ยานเจอเขาเมาเปรียบเติม ขึ้นขนาดนม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยเออยานน้องนั่นมองแล้วเยอะ ว่าเท่ามาอยู่สมเท่านี่ ก็ใจมันหนักสิหาใจจังใดได้ ถึงนอกสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่เศร้า ก็สาธุแม่ คันแม่นสายแน่นแต่เขาให้โซเขาข้างสาวเท่าได้แฟนละผู้เบา รุ่นน้องได้แม่ อายเอ้ยอายจับมือกับมาจับเด้อจับฟรีกับโบเป็นหยังดอกเงินบ่มีกับสร้างบัดนี้ มามาจับให้มันแล้วกันนะ เออผู้นั้นล่ะผู้เท่าๆนั่น <laughs> เที่ยวบอกเสียงดังหลายเด้อ มามามาสิจับมือมันบ่ เอ้า ยานเด ยานดีว่าเอ้ยขี้เรา ถ้ามองไปว่าเขา อยากจะเขาเปรียบเลย ขึ้นขนาดนม บ่สมกันดอกเอ้ยเอ้ยยานน้องนั่นมองแล้วเยอะ ว่าเท่ามาอยู่ส เขา กะใจมันหัก สิหาใจจังใดได้ ถึงนอกสิมองจังใด แต่ใจเอื่อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ คันแม่นสายแน่นแต่เก่าให้โซเข้าข้างสาวเท่าได้เฟละผู้เบา รุ่นน้องได้แม่ สาธุเด้อมื้อนี้มาหลองล่ำอยู่บ้านหนองม่วง ให้ได้นะแม่ผู้บ่าวรุ่นน้องหน้าห่านเขามีแต่เถ่าๆเนาะบัดเนี่ยเนาะ <laughs> เว้าเล่นได้ ถึงสิเถ่าน้องก็มาคือเก่าล่ะ อะไรนะพี่สาวพี่สาวว่าไงนะ <laughs>